สวัสดีเจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายกู้คนเลยนะเจ้า ปิ๊กมาปะกับพิมพ์อีกแล้วในช่องราคาทองคำตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า โอ้โห ช่วงนี้ราคาทองคำนี่มันจะพุ่งไปถึงไหนกันเจ้าเนี่ย หลายคนสงสัยขนาด วันนี้เดี๋ยวเฮาจะมาผ่อกันเลย ว่าอะหยังมันอยู่เบื้องหลังราคาทองในปี 2026 ที่มันพุ่งปรี๊ดปราดขนาดนี้ ไปเริ่มเลยเจ้า โอ้โห เปิดมาสไลด์แรกนี่ต้องขยี้ตากันเลยเจ้า ผ่อเลาะบวกไปตั้ง 64% เจ้า อันนี้คือราคาทองคำในตลาดโลกปีที่แล้วนะเจ้า คือมันบวกขึ้นมาขนาดนี้เลย ต้องบอกเลยว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ตัวจริงเสียงจริงเลยเจ้า พุ่งแฮงแซงทุกโค้งไปเลย แต่เดี๋ยวก่อนเจ้า พอเฮาซูมเข้ามาดูที่บ้านเฮา อ้าว ทำไมมันขึ้นแค่ 52% แล้วเจ้า เอ๊ะ แล้วกำไรมันหายไปไหนตั้ง 12% แล้วเนี่ย ใผมาแอบขโมยไป ใจเย็นๆ นะเจ้า เดี๋ยวพิมพ์จะมาเฉลยหื้อฟังว่าตั๋วก๋านมันคือใผ เอาละเจ้า ก่อนอื่นเลยเนาะ ถ้าเฮาจะเข้าใจเรื่องราคาทองคำเนี่ย เฮาต้องไปส่องเรื่องใหญ่ๆ ระดับโลกกันก่อนเลย ก็คือเรื่องของการเมืองโลกที่มันร้อนระอุนี่แหละ ตั๋วดีเลยที่ทำให้ราคาทองคำมันวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนรถไฟเหาะตีลังกากันเลยทีเดียว จ๋ำเรื่องที่สหรัฐไปมีเรื่องกับเวเนซุเอลาได้ก่อเจ้า ตอนนั้นน่ะ พอประธานาธิบดีทรัมป์เปิ้นประกาศปุ๊บ โอ้โห วันเดียวเท่านั้นแหละเจ้า ทองคำนี่ดีดขึ้นมา 3% ทันทีเลย นี่แหละเจ้า คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลย ว่าพอโลกมันดูวุ่นวายปุ๊บ นักลงทุนจะรู้สึกไม่ปลอดภัยทันที แล้วเขาก็จะวิ่งเข้าหาทองคำ เหมือนเป็นหลุมหลบภัยของเงินตราเลยเจ้า แล้วจะบอกว่าเรื่องของเวเนซุเอลานี่แค่น้ำจิ้มนะเจ้า มันยังมีอีกหลายคู่มวยเลย ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐกับจีนเรื่องเรือน้ำมัน ตะวันออกกลางที่ร้อนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไหนจะจีนกับไต้หวันที่คุกรุ่นอีก คือความวุ่นวายทั้งหมดนี้แหละเจ้า ที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกเขาต้องเทเงินมาซื้อทองคำเก็บไว้ เพราะมันคือสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วในยามนี้ ไม่มีอะไรปลอดภัยไปกว่านี้แล้ว เอาละ ทีนี้นอกจากเรื่องดราม่าหน้าฉากที่เฮาเห็นกันในข่าวแล้วเนี่ย มันยังมีเกมใหญ่ที่เล่นกันอยู่หลังฉากด้วยนะเจ้า ซึ่งผู้เล่นหลักในเกมนี้ก็คือธนาคารกลางของแต่ละประเทศนั่นเอง บอกเลยว่าเป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในตลาดนี้เลย ไปดูกันดีกว่าเจ้าว่าเปิ้นเล่นอะหยังกันอยู่ เรื่องมันเป็นจาอี้นะเจ้า ตอนนั้นน่ะ ประธานาธิบดีทรัมป์เปิ้นอยากจะลดดอกเบี้ย ทำไมล่ะ ก็เพื่อจะทำให้เงินดอลลาร์มันอ่อนค่าลงไงเจ้า แล้วพอดอลลาร์อ่อนปุ๊บ ทองคำที่ซื้อขายกันเป็นดอลลาร์ มันก็พุ่งสูงขึ้นโดยอัตโนมัติเลย มันเหมือนเล่นไม้กระดกเลยเจ้า ดอลลาร์ลงทองก็ดีดขึ้น ง่ายๆ แบบนี้เลย แล้วมันก็มีเทรนด์ใหม่ที่มาแรงขนาดเลยเจ้า เขาเรียกว่า de-dollarization ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะเจ้า ก็คือธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ย เขาเริ่มเบื่อที่จะเก็บเงินดอลลาร์แล้ว แต่หันมาซื้อทองคำจริงๆ เป็นแท่งๆ นี่แหละ เอามาเก็บไว้ในคลังของตัวเองแทน เหมือนกับว่าแทนที่จะเก็บกระดาษหรือแบงก์กงเต็กกี่พิมพ์มาเมื่อไหร่ก็ได้ ก็ขอเก็บทองคำแท้ๆ ดีกว่า มันจับต้องได้ มันอุ่นใจกว่ากันเยอะเลยเจ้า และจุดที่ทำให้ทุกคนตื่นตัวแบบสุดๆ เลยนะเจ้า ก็คือกรณีที่เวเนซุเอลาเนี่ยโดนอายัดทองคำ 31 ตัน ที่ฝากไว้ที่ประเทศอังกฤษ โอ้โห เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลย เหตุการณ์นี้แหละเจ้าที่ทำให้ประเทศอื่นๆ เนี่ยกลัวกันหมดเลย ตอนนี้เลยกลายเป็นเทรนด์เลยเจ้า ที่ทุกคนรีบขนทองคำของตัวเองกลับบ้าน ไม่ยอมฝากไว้ที่ต่างประเทศแล้ว กลัวโดนยึดเหมือนกันนะเจ้า ใครจะไปไว้ใจได้ อ่ะ พอมาดูข้อมูลนี้จะเห็นภาพชัดเลยเจ้า ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย เขามีทองคำตุนไว้ในคลังถึง 41% แต่พอหันมาดูที่จีนมีแค่ 8% เองเจ้า เห็นความแตกต่างก่อ ทีนี้ลองจินตนาการดูเล่นๆ นะเจ้า ว่าถ้าจีนแค่ขยับตัว แล้วบอกว่าจะซื้อทองคำเพิ่ม ให้มันทัดเทียมกับประเทศอื่นเขาบ้าง โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยเจ้า ว่าราคาทองคำในตลาดโลกมันจะพุ่งไปขนาดไหน โอเคเจ้า หลังจากที่เฮาไปทัวร์รอบโลกกันมาแล้วเน่อ ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านเฮาแล้วเจ้า มาดูปัจจัยในประเทศไทยกันบ้างดีกว่า จะได้รู้คำตอบสักที ว่าทำไมราคาทองบ้านเฮาถึงได้ขึ้นน้อยกว่าของชาวโลกเปิ้น นี่แหละเจ้า คำตอบมันอยู่ตรงนี้เลย ตัวการที่ทำให้กำไรของนักลงทุนไทยหายไป 12% ก็คือคุณเงินบาทของเราที่แข็งโป๊กนี่เองเจ้า คือพอเงินบาทมันแข็งขึ้น เวลาเฮาแปลงราคาทองคำโลกที่เป็นดอลลาร์กลับมาเป็นเงินบาทเนี่ย ราคามันก็เลยได้น้อยลง กำไรมันก็เลยหดด้วย โดนเงินบาทกินกำไรไปดื้อๆ เลยเจ้า แล้วพอคนแห่กันมาลงทุนในทองคำกันเยอะมากๆ นะ มันก็ยิ่งทำให้เงินบาทแข็งขึ้นไปอีก ทีนี้แบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยก็เริ่มเป็นห่วงสิเจ้า เลยต้องมีการเรียกผู้ค้าทองคำมานั่งจับเข่าคุยกัน ว่าเฮาจะเอายังไงกันดีกับสถานการณ์นี้ สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปออกมาเป็นสองทางออกเจ้า ก็คือสำหรับคนที่ซื้อทองคำจริงๆ ซื้อเป็นแท่ง ซื้อเป็นรูปพรรณ ก็ยังซื้อขายเป็นเงินบาทได้เหมือนเดิม ไม่ต้องกังวล แต่สำหรับนักลงทุนรายใหญ่ๆ ที่เขาเน้นเก็งกำไรเป็นหลัก ก็จะมีการพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมา ให้ซื้อขายกันเป็นเงินดอลลาร์ไปเลย จะได้ไม่มากระทบค่าเงินบาทอีก โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ฉลาดมากๆ เลยเจ้า วินวินทุกฝ่าย เอาล่ะเจ้า มาถึงช่วงที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันมากที่สุดแล้ว แล้วตกลงว่าในปี 2026 เนี่ย ราคาทองคำมันจะไปทางไหนกันแน่ จะขึ้นต่อหรือว่าจะลง ไปดูกรอบราคาที่ผู้เชี่ยวชาญเขาให้ไว้กันเลยดีกว่าเจ้า สำหรับตลาดโลกก่อนเลยนะเจ้า ผู้เชี่ยวชาญเปิ้นมองว่าแนวรับ หรือคือจุดที่ราคาไม่น่าจะลงไปต่ำกว่านี้แล้ว อยู่ที่ 4,000 ดอลลาร์ แต่ถ้าเอาแบบแข็งโป๊กเลยนะเจ้า ก็คือ 3,800 ดอลลาร์ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ไปได้ เป้าหมายต่อไปก็คือ 4,700 และมีสิทธิ์ไปได้ถึง 4,900 ดอลลาร์เลยทีเดียวเจ้า ส่วนราคาทองคำในบ้านเฮาแนวรับสำคัญจะอยู่ที่โซนประมาณ 61,000 ถึง 62,000 บาทเจ้า ส่วนเป้าหมายด้านบนหรือว่าแนวต้านที่ต้องไปให้ถึงเนี่ย ก็มีโอกาสกลับไปเห็นที่ 67,000 บาท หรืออาจจะพุ่งไปแตะ 70,000 บาทได้เลย แต่พิมพ์ขอย้ำอีกทีนะเจ้าว่าทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับคุณเงินบาทของเราเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะเจ้า
และนี่คือคำแนะนำที่สำคัญที่สุดจากผู้เชี่ยวชาญเลยเจ้า เขาฝากมาบอกว่า อย่าไล่ซื้อตอนที่ราคามันกำลังวิ่งขึ้น หรือที่เขาเรียกว่า อย่าไปไล่ราคานั่นแหละเจ้า แต่ให้รอจังหวะที่มันย่อตัวลงมาแฮงๆ แล้วค่อยเข้าซื้อ แบบนี้จะปลอดภัยกว่าเยอะเลยเจ้า ท่องไว้เลยเนอะ ซื้อตอนย่อ อย่าไปไล่ราคา
สุดท้ายนี้ พิมพ์ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันเล่นๆ นะเจ้า ว่าในวันที่การเมืองก็วุ่นวาย ค่าเงินก็ผันผวนไปหมดแบบนี้ ทุกคนคิดว่าทองคำคือคำตอบสุดท้ายที่แท้จริงแล้ว ใช่หรือไม่
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วเจ้า แล้วพ่อแม่พี่น้องล่ะเจ้า คิดว่าทองคำคือคำตอบสุดท้ายก่อ ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะเจ้า ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบม่วนๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลก์ กด Subscribe หื้อพิมพ์ตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า